หายนะที่เกิดขึ้นกับโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์ฟุกุชิมะไดจิหลังเกิดเหตุแผ่นดินไหวขนาด 9.0 ตามมาด้วยคลื่นสึนามิพัดถล่มชายฝั่งทางตะวันออกของญี่ปุ่นเมื่อวันที่ 11 มีนาคมปี 2011 กลายเป็นบทเรียนสำคัญให้กับหน่วยงานกำกับดูแลพลังงานนิวเคลียร์ทั่วโลกนะคะในการเตรียมความพร้อมเพื่อรับมือกับภัยพิบัติทางธรรมชาติค่ะ เหตุการณ์ในครั้งนั้นทำให้ญี่ปุ่นต้องทยอยปิดเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ก่อนที่ในเดือนพฤษภาคมปี 2012 เตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ทั้งหมด 54 เครื่องทั่วประเทศค่ะจะหยุดเดินเครื่องนะคะท่ามกลางความกังวลของสาธารณชนต่อความปลอดภัยซึ่งถือเป็นความท้าทายครั้งใหญ่ที่สุดนับตั้งแต่ญี่ปุ่นเริ่มเดินเครื่องผลิตไฟฟ้าจากพลังงานนิวเคลียร์มาตั้งแต่ช่วงทศวรรษที่ 1960 ค่ะ ขณะที่ในปีถัดมาสำนักงานกำกับดูแลนิวเคลียร์ญี่ปุ่นที่ถูกตั้งขึ้นมาใหม่ประกาศระเบียบฉบับใหม่ค่ะซึ่งรวมถึงการประเมินความปลอดภัยของโรงไฟฟ้าและการรับรองจากรัฐบาลท้องถิ่นโดยรัฐบาลญี่ปุ่นยกให้ความปลอดภัยเป็นสิ่งสำคัญเป็นอันดับแรกค่ะ ก่อนหน้าภัยพิบัติเมื่อปี 2011 นะคะญี่ปุ่นเขาพึ่งพิงไฟฟ้าจากพลังงานนิวเคลียร์เนี่ยคิดเป็น30%ของทั้งหมดค่ะและการยกเลิกการใช้พลังงานดังกล่าวทำให้ญี่ปุ่นจำเป็นต้องหันมานำเข้าพลังงานนะคะสูงถึง90%กลายเป็นภาระทางเศรษฐกิจในยุคน้ำมันแพงค่ะรวมทั้งยังส่งผลกระทบต่อเป้าหมายด้านสิ่งแวดล้อมของประเทศอีกด้วยนะคะโดยปัจจุบันค่ะญี่ปุ่นมีเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์อยู่ในสภาพพร้อมใช้งานประมาณ 33 เครื่องกระจายอยู่ตามโรงไฟฟ้าหลายสถานีทั่วประเทศนะคะในจำนวนนี้ได้รับอนุญาตให้เดินเครื่องประมาณ 12 เครื่องค่ะส่วนใหญ่อยู่บริเวณแนวชายฝั่งทางตะวันตกของประเทศขณะที่อีกประมาณ 16 เครื่องกำลังอยู่ในระหว่างกระบวนการขออนุญาตเปิดเดินเครื่องอีกครั้งโดยรัฐบาลญี่ปุ่นตั้งเป้านะคะเพิ่มการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานนิวเคลียร์เป็นอย่างน้อย20%ภายในปี 2030 ค่ะ แผ่นดินไหวขนาด 7.6 ในจังหวัดอิชิคาวะเมื่อวานนี้ตามมาด้วยการประกาศเตือนภัยสึนามิครั้งใหญ่ซึ่งถือเป็นระดับคำเตือนที่รุนแรงที่สุดนับตั้งแต่ปี 2011 ทำให้ประเด็นความปลอดภัยของโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์ในญี่ปุ่นถูกจุดขึ้นมาอีกครั้งค่ะ โดยโฆษกรัฐบาลญี่ปุ่นออกมาให้ข้อมูลอย่างรวดเร็วนะคะเพื่อลดกระแสความกังวลใจของสาธารณชนโดยระบุค่ะว่า
本日16時6 分ごろ、石川を震源とする地震が発生をし、
ยังไม่พบรายงานความผิดปกติใดๆเกิดขึ้นกับโรงไฟฟ้าทั่วประเทศ
本日16時10 分ごろ、石川県能登において。
ขณะที่บริษัทไฟฟ้าโตเกียวหรือว่าเทปโกค่ะยืนยันว่าโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์ฟุกุชิมะไดจิของบริษัทไม่ได้รับผลกระทบจากเหตุแผ่นดินไหวพร้อมทั้งระบุด้วยนะคะว่าจะเดินหน้าตรวจสอบความปลอดภัยของโรงไฟฟ้าคาชิวาซากิคาริวะในจังหวัดนิงาตะซึ่งถือเป็นโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกค่ะ โรงไฟฟ้าดังกล่าวอยู่ไม่ไกลจากศูนย์กลางแผ่นดินไหวเมื่อวานนี้นะคะถ้าคุณผู้ชมดูจากแผนที่ค่ะโดยทางการเนี่ยเขาเพิ่งยกเลิกคำสั่งห้ามใช้งานเมื่อสัปดาห์ที่แล้วหลังจากมีการปรับปรุงระบบจัดการความปลอดภัยของโรงไฟฟ้าค่ะแต่เทปโก้ยังจำเป็นจะต้องขออนุญาตเดินเครื่องโรงไฟฟ้าจากรัฐบาลท้องถิ่นนะคะดังนั้นโรงไฟฟ้าคาชิวาซากิคาริวะจึงยังไม่ได้เปิดใช้งานนับตั้งแต่ปิดทำการไปเมื่อปี 2012 ค่ะส่วนโรงไฟฟ้าถัดมาที่น่าสนใจคือโรงไฟฟ้าชิกะนะคะเป็นของบริษัทไฟฟ้าโฮคุริคุค่ะอยู่ใกล้กับศูนย์กลางแผ่นดินไหวมากที่สุดนะคะทางบริษัทออกมายืนยันว่ายังไม่พบรายงานความผิดปกติใดๆแต่ปัจจุบันโรงไฟฟ้าแห่งนี้ไม่ได้เปิดใช้งานนะคะเพราะว่ากำลังอยู่ระหว่างการปิดระบบเพื่อทำการตรวจสอบขณะที่โรงไฟฟ้าทาคาฮามะของบริษัทไฟฟ้าคันไซค่ะยังคงปลอดภัยซึ่งหลายคนจับตามองโรงไฟฟ้าแห่งนี้นะคะเป็นเพราะว่าเขาเดินเครื่องเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ที่มีอายุการใช้งาน นานที่สุด 2 อันดับแรกของประเทศค่ะนั่นคือ 48 ปีและ 47 ปีตามลำดับค่ะ ข้อมูลจากรายงานพบนะคะว่าเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ทั้ง 2 เครื่องของโรงไฟฟ้าทาคาฮามะเริ่มกลับมาเดินเครื่องอีกครั้งตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วท่ามกลางความพยายามของรัฐบาลญี่ปุ่นในการรับมือกับวิกฤตพลังงานโลกอันเป็นผลสืบเนื่องมาจากสงครามรัสเซียยูเครนค่ะนอกจากนี้รัฐบาลยังผ่านกฎหมายสนับสนุนการเปลี่ยนผ่านไปสู่พลังงานสีเขียวส่งผลให้มีการผ่อนคลายมาตรการซึ่งเปิดทางให้มีการยืดอายุการใช้งานเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์เป็นมากกว่า 60 ปีหลังจากการก่อสร้างโรงไฟฟ้าแห่งใหม่เผชิญกับอุปสรรคค่ะ ปี 2023 ถือเป็นปีแรกนะคะที่ผลสำรวจความคิดเห็นชาวญี่ปุ่นต่อการเปิดใช้โรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์ชี้ว่ามีเสียงสนับสนุนเกินครึ่งซึ่งสูงกว่าเสียงคัดค้านนะคุณเจชตาคุณพรวดีคะสถานการณ์โลกเนี่ยอาจจะเป็นปัจจัยเร่งได้เหมือนกันที่ทำให้ชาวญี่ปุ่นเองหันมายอมรับพลังงานนิวเคลียร์กันเพิ่มมากขึ้นค่ะ